อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องอะไรอดีต ไม่ต้องพะวงอนาคต ขอแต่ทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องในปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ฟัง ได้กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ฟังธรรมะดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่ง สิ่งดีๆเหล่านี้ล่ะครับ มันจะกลับมาหาตัวเราเอง ข้อความที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น เป็นคำสอนของท่านพระพุทธทาสภิกขุนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามีค่าอย่างยิ่งสำหรับคนในยุคปัจจุบัน คำสอนเพียงไม่กี่คำอาจดูธรรมดา แต่หากนำมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน มันสามารถเปลี่ยนมุมมองและท่าทีต่อโลกได้อย่างสิ้นเชิง อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องอะไรอดีต ไม่ต้องพะวงอนาคต ขอแต่ให้ทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้อง ในปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว คำสอนของท่านพระพุทธทาสนี้ ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ หรือแบบปล่อยวางไปตามยถากรรม แต่หมายถึงการมีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า อดีตนั้นผ่านไปแล้ว ต่อให้เราคร่ำครวญเพียงใด ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อนาคตยังมาไม่ถึง ต่อให้เรากังวลเพียงใด ก็ไม่อาจกำหนดให้เป็นไปตามใจหวังได้ สิ่งที่มีจริงที่สุดก็คือ ขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ และหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้าเรา หากเราทำปัจจุบันอย่างถูกต้อง เต็มกำลังและมีสติ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ย่อมดีเอง โดยไม่ต้องกังวล ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เราจะเห็นว่าหลายเหตุการณ์ในสังคม เป็นบทเรียนที่สะท้อนใจได้อย่างดี อย่างเช่นกรณีข่าวใหญ่เกี่ยวกับจอนนี่มือปราบ อดีตนายตำรวจที่กำลังถูกดำเนินคดี มีทั้งการตรวจค้น จับกุม และตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน ข่าวนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง และเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หลายคนพอเห็นข่าวนี้ก็อดไม่ได้ที่จะคิดและตัดสินทันที บางก็บอกว่า ดี สมน้ำหน้ามัน มันทำตัวเป็นคนดีจอมปลอม อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า น่าสงสารเขาเหลือเกิน เขาเป็นคนดีนะ เขาช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยาก เสียงเหล่านี้คือสิ่งที่ลากใจเราออกไปจากปัจจุบัน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ แท้จริงแล้ว สิ่งที่พอเพียงสำหรับเราก็คือ การรับรู้ว่าตอนนี้มีเหตุการณ์หนึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย สื่อกำลังรายงานเรื่องราว และทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามขั้นตอนของสังคม เพียงแค่รู้อยู่แค่นี้ ก็เพียงพอสำหรับเวลานี้แล้วครับ ยิ่งเราเสพสื่อมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่มีข่าวสารท่วมท้น บางทีเราไม่รู้เลยว่าอะไรควรเชื่อ อะไรไม่ควรเชื่อ ใจเลยฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว เผลอเพียงแป๊บเดียว เวลาก็หมดไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วครับ เพราะเรานั่งจมอยู่กับมัน สิ่งที่เราควรระวังให้มากในการเสพข่าวก็คือ อย่าเสพจนเกินพอดี ทุกวันนี้มีข่าวสารมากมาย ทั้งคลิปที่ทำเพื่อสะใจ เยาะเย้ยถากถาง หรือแม้แต่เพื่อเรียกร้องความเห็นใจ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรเสพข่าวนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเข้าไปเสพข่าวจนมากเกินไป มันจะเป็นอันตรายต่อความคิดของเราเอง มันจะทำให้ใจเราฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว ท่านผู้ฟังครับ เมื่อใจของเราตั้งอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นชัดว่าหน้าที่สำคัญที่สุดคือการมีสติ ยืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคง และเคารพต่อกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นระบบกฎหมาย ข่าวสาร หรือความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า บางครั้งหน้าที่ของเราอาจมีเพียงแค่การรับรู้โดยไม่หลงเชื่อไปโดยไม่ตรวจสอบ หรือเพียงกลับมาทำหน้าที่ชีวิตของเราให้ดีที่สุด เช่น การทำงาน ดูแลครอบครัวและคนที่เรารัก และเติมสติให้ใจมีคุณค่าในทุกๆวันก็เพียงพอแล้วครับ ข่าวจอห์นนี่มือปราบถูกนำมาเป็นบทเรียนในวันนี้ สิ่งที่เราควรทำก็คือ รู้ตัวว่ากำลังรับรู้ ไม่ปล่อยให้ความคิดพาไปตั้งคำวินิจฉัยล่วงหน้า ไม่ปล่อยให้ข่าวหลากใจเราไปจนไขว้เขว ยืนอยู่กับข่าว ในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่ตั้งใจรับรู้ และถ้าจำเป็นก็เตือนตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ และฉันจะอยู่กับปัจจุบันของฉันต่อไป แล้วก็เพียงกลับมารู้ลมหายใจของเรานี่แหละครับ การหายใจเข้าออกอย่างมีสติ ครั้งแล้วครั้งเล่า วันหนึ่ง การฝึกเล็กๆแบบนี้ จะค่อยๆทำให้เรามีสติมั่นคงมากขึ้นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ธรรมะของท่านพระพุทธทาสไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำสอนที่อยู่ในตำรา แต่คือเข็มทิศที่นำทางชีวิตของเราได้เสมอ ท่านได้เน้นย้ำเสมอว่าอยู่กับปัจจุบันคือหัวใจของการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตอย่างมีสติและทำสิ่งที่ถูกต้องในปัจจุบันเท่านั้น จึงจะนำมาซึ่งความสงบและอิสรภาพทางใจ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะอดีตผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ชีวิตทั้งหมดมีอยู่แค่ปัจจุบันนี้เท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบแนวนี้ฝากกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันได้เสมอ เพื่อที่ผมจะได้ปรับปรุงคลิปให้ดียิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ และจงรับรู้ไว้เถิดว่า อยู่กับปัจจุบัน ใจเป็นสุข เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี